โอเคแล้วครับทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกม Seven Days to Die นะกับผมในอิสราเอลอีกแล้วนะทุกคนนะแหม อืมทุกคนก็ว่าตอนนี้เราสามารถทำอาหารได้ค่อนข้างจะเยอะทุกคนนี่ สามารถทำอ๋อ เนื้ออะไรอะสกอร์เปียนอะเฮ้ยทุกคนอันนี้มันเนื้อแมงป่องนี่ เอ๊ะ เอามาจากไหนวะ แล้วก็ ขนมปังข้าวโพดนะเออคือว่าตอนนี้เรามี skill การทำอาหารแบบว่าขั้นสูงแล้วคนนะ นี่เราสามารถทำอาหารพวกขนมเค้กอ้าวค่อนข้างจะให้ไขมันที่ดีเลย เอ๊ะว่าทำไปนะ เออมันใกล้เช้าแล้วทุกคนขอมาเตรียมทรัพยากรก่อน <laughs> เตรียมเสบียงก่อนนะ เอ ก็ว่าตอนนี้เรามีแปลงปลูกผักอยู่ทุกคนแต่ว่า แล้วเราก็มีเมล็ดอยู่ทุกคนนะเห็นไหม มีเมล็ดอ่าข้าวโพดแล้วก็เมล็ด ต้นหอมนะทุกคนเป็นว่าเป็นสมุนไพรนะแต่ว่าเราไม่สามารถจะปลูกได้ไหมเนี่ย เออไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคนนะ มันปลูกที่แปลงปลูกผักไม่ได้เลย นี่ ไป เสียงมาแล้ว ไอ้ซอมบี้ตำรวจทุกคน นี่หัวจิ้มบอบเลย อืม นี่ทุกคน นี่ คือว่าเราทำแบบนี้มันค่อนข้างจะดีมากเลยนะ ว่าตีทีมันก็ร่วงลงไปข้างล่างทุกคน เฮ้ย เจ้าโรยเอ๊ะ เฮ้ยทุกคน เรามีเงินอยู่นะนี่นิดหน่อยทุกคน มีเงินอยู่นิดหน่อยสี่พันกว่าบาทเออโอ้ไม่ใช่ทุกคนไงโอ้มีเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่า โอ้ปืนกระบอกหนึ่งก็พังไปแล้วนะ ปืนกระบอกหนึ่งก็พังไปแล้ว เอ๊ะ โอเคเลยเดี๋ยวเราจะไปว่าไปผจญภัยกันอีกแล้ว <laughs> เราจะหาทรัพยากรเข้าบ้านนิดหนึ่งนะเออ แล้วก็ผมก็อยากที่จะอัพบ้านด้วยทุกคน เพราะว่าจาก อี พี ที่แล้วทุกคนคือว่า มันค่อนข้างจะพังง่ายนะ เพราะว่าบ้านเรามันเป็นไม้นะ เสี่ยงที่จะโดนพวกผีมันตี เพราะว่าเลือดมันน้อยเหลือเกิน อืม อ๋อ ตอนนี้เรามีหอกแล้วนะคนนะ เป็นหอกแล้วก็ มีปืนแล้ว เออ เรามีปืนแล้ว แต่ว่ากระสุนเราหมดแล้ว เราต้องไปซื้อกระสุนมาใส่นะคนนะ โอเคก็ไม่เป็นไร แต่ว่าอาวุธเราคือตอนนี้มีธนู tier ห้าอยู่ทุกคน เออ คือเราตอนนี้คือเราสามารถจะค้าพวกปืนอะไรได้หรือเปล่าทุกคน อืม ก็ว่ามันต้องใช้โต๊ะ craft นะ แล้วก็ต้องใช้เศษอะไรปืนพังด้วยทุกคน เนี่ย คือเราไม่รู้ว่ามันต้องหาจากไหนนะอะไรปืนนะ แสดงว่าต้องไปหาตาม quest เนาะ เออ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยเออ
Hey, jackass, can I lighten that backpack up for you?
สวัสดีจ้า ลุง มีกระสุนให้ฉันซื้อไหม
No.
ไม่มีหนังสือโต๊ะทำงานไหมทุกคน เราอยากได้โต๊ะทำงานเหลือเกินอะมันจะได้แบบว่าค้าปืนได้นะ โอเค อุ้ย มีเตอร์เหล็กด้วย โอเค นี่ซื้อมาก่อนโรย ไว้ขุดเหล็ก ขุดหิน อืม เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตังเรา โอ้ตังทุกคน โอ้ย เหลือสองพันนะ ก็ว่าเราต้องมาซื้อกระสุนเอง โอ้ได้ไงทุกคน เฮ้ย มีเยอะเลยเนี่ย เออ เอ๊ะ สองพันสามได้กี่นัดวะ บ้าทุกคน ได้ยี่สิบแปดนัดว่ะ
Shit, man, I treat you that good and you even fucking tip me.
โอ้ ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า คนละลูกเหรอเนี่ย อันนี้กระสุนเก้ามม ศูนย์เก้ามม อืม กระสุนเก้ามมความแรงสูงอ๋อ อันนี้กระสุนเก้ามมความแรงสูงก็ว่าอยู่ทำไมมันแพงทุกคน ชิบหายแล้ว
Son of a bitch.
แล้วซื้อก็ซื้อไม่ถูกด้วยนะเนี่ย <laughs> มันใช้กระสุนอะไรวะปืนนี้ ต้องเป็นสิบมมนะ เฮ้ย หมาอยู่นะเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย โอเคก็ไม่เป็นไรนะ โอ้ สิบมมก็ใช้ไม่ได้ไปทุกคน ชิบหายแล้ว ปืนกระบอกนี้มันใช้กระสุนอะไร เฮ้ย ชิบหายแล้วกัน บ้าเอ้ย โอ้ โอเคทุกคน ก็ว่าเราต้องไปกำจัดซอมบี้นะเออ <laughs> โอเคแบบอืมทุกคน อุ้ย มันหลังใกล้บ้านเรานี่หว่าโอ้ เออ ผมว่าเราต้องจูแล้วว่ะเพราะว่าเราไม่มีปืน ต้องจุขึ้นหลังคาทุกคนเออโอเคเลยเนี่ย อืม โอเคไหมไหมมา อืมเฮ้ย เว้ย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  แต่ทำไมมันเงียบอย่างเงี้ยโอ้ มันจะมีปูนอยู่นะ เราค่อนข้างจะขาดแคลนปูนมากเลยบ้านเราตอนนี้ เอ๊ะต้องขึ้นหลังคาใช่ไหม เดี๋ยวต่อก่อนทุกคนต่อขึ้นไปก่อนนะ เอ๊ะนี่ เออนี่นี่ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต่อเข้าไป ต่อ ต่อเข้าไป รับ quest ก่อนนี้ <laughs> ชิบหายแล้วทุกคนก็ว่าเราต้องเข้าไปข้างในนะโอ้ย เฮ้ย ที่เราทำไว้มันหายอ่ะ ไงนี่ เอ้ย เดี๋ยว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 นี่ กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนเว้ยทุกคน อันนี้คืออะไรวะ อันนี้มันทรายนี่ โอเค อันนี้เหล็ก อืมเครวย อันนี้หินนะ เออเว้ย สวัสดีจ้า มีใครอยู่ข้างในไหม อืม จิ๋มหายนะคน โคตรมืดเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่อันนี้ดินเหนียวนะ เอาไปผสมปูนได้ โอ้ย ชิบหายแล้วมันมาแล้ว อืม อร่อยอร่อยอืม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  เจอไอโต้สับ เจอไอโต้สับสับ อืม อ่า เฮ้ย เอาอยู่ดิ เฮ้ย <laughs> มันอยู่นี่มันอยู่นี่เออ มันยืนหลับทุกคน นี่อะไรหรออะไรหรอ อืม ไป เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อต้องลงไปข้างล่างนะ นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมืดมันมืดอืม อย่างนี้แล้วกันทุกคน นี่เลยนะ อืมมันมืดมันมืดอ่ามันมาแล้วมันมาแล้วทุกคน ชิบหายเราเราเว้ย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  ปุ๊บเออเออไม่ ไม่ไม่ไม่เฮ้ย อืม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  อืม อืมอะไรล่ะอืม เอ้ย เอ้ย โอ้ยทุกคนไปกินน้ำก่อนแป๊บนึง แม่งแรงหมดว่ะ มันตื่นนะแม่ มันร้องเต็มเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอืมวิวิวิ นี่นี่นี่ตายตายตายคนวิ มันโดนไฟนะทุกคน นี่ไง วิ มากันหมดแล้วเว้ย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  ไม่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 เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ย ไอ้กูโดนแล้วก่อนไอ้ โอ้ <coughs> เคลียร์ทุกคนเฮ้ย มันมืดอะ เราจะเคลียร์ยังไงวะเนี่ย เฮ้ มันต้องบล็อกไว้นะ ต้องบล็อกไว้ก่อน เว้ยเว้ยเว้ยมันขึ้นมานี่เฮ้ย ไอ้ อุ้ย มาได้ไงวะ ชิบหายแล้วกัน ไฟไหม้บ้านไฟ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้เหรอทุกคนไฟไหม้นะ เฮ้ยเราลืมเอาล็อกพิกมาว่ะ ชิบหายแล้วทุกคน ดับเพลิงเออ เว้ย <laughs> ทุกคน ไฟไหม้บ้านนะ แล้วเราจะเข้าไปเคลียร์ไงวะเนี่ยโอ้ นี่ไงผีนี่ตัวหนึ่งอะ เอ๊ะ ฟึบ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  ไไม่ ไม่ไม่ เบอร์ทุกคน มันต้องไปยังไงวะเนี่ย อืม อืม แม่งเอ้ยเควสล้มเหลว ทุกคน อันตรายมากเลยเนี่ยให้ระเบิดขวดเลยทุกคน คือปาทีไฟมันไหม้บ้านเลย เดี๋ยวเคสกู้สินค้าก็ได้ไหม เฮ้ย ทุกคนโอ้โห <laughs> อะไรเนี่ยเฮ้ยทุกคน โอ้ย เฮ้ยอันนี้โบสถ์อีกแล้วทุกคน นี่โบสถ์นี้ง่ายเคลียร์ง่าย เฮ้ย เคลียร์เลย นี่โบสถ์นี้เคลียร์ง่ายทุกคน สวัสดีจ้า อืม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย อืม เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอืมโอเค เฮ้ย เก็บมาเก็บมาเก็บมาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอืมอะไรอะไรอืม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 อะไรอะไรหรอ นี่ดอกแก๊กฮวย ดอกแก๊กฮวยไปทำน้ำได้ นี่เครวย บ้าเอ้ย เฮ้ย โอ้ stamina หมดค่อนข้างจะอันตรายมากเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย เลือดเหลือน้อยทุกคน อืมหืมหืม ขึ้นไปทำอะไรบนนั้น นี่ตาย ตายซะ มีไหม เอาหมดแล้วเหรอทุกคน หมดแล้วป่ะ ข้างบนมีของเนี่ย นี่ เครวยวันที่ซ่อมคอนว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมโอ้ โอ้ ตกใจหมดเลย นี่โอเครวยเอาหนังสือทำอาหารไหม ได้ข้าวได้น้ำมาด้วยเนาะเออเว้ย เอ เว้ยทุกคนอุ้ย ปืน tier หก อันนี้กระสุนสิบมม แล้วก็ scope คูณสี่ด้วยเว้ยทุกคน เราได้ snipe มาว่ะ sniper ว้า นี่ใส่ scope ด้วยทุกคน นี่โคตรเท่เลย
Okay.
อืม โอเคเอาไปเล่นได้นะ แต่ว่าต้องไปซื้อลูกเจ็ดที่ร้านก่อนอืม แจ๋วเลย เนี่ยมี snipe ใช้นะ มีหนังสือ ผลิตหุ่นยนต์แล้วก็หนังสือเดินสายไฟ โอเคเลยเนี่ยโอ้ ค่อนข้างจะดีมากนี่ได้ยามาด้วย อืม เก้าเมตรเหรอ เก้าเมตร มาอยู่ข้างนอกเหรอ อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก นี่งอยนี่งอยคีโรย แฮกลับได้โอ้ได้ของดีมาด้วยทุกคน โอ้ยดีมากเลยเนี่ย sniper tier หกด้วยโอ้ทุกคน เอ๊ะเฮ้ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว มันใช้ท่อซ่อมเหรอ อยู่บ้านเราก็มีนี่ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ อืมเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ <laughs> อะไรดีนะ เออเทปกาว เอาเทปกาวแล้วกันทุกคน อืม นี่ไงท่อทุกคน ซื้อท่อไปด้วย นี่
Deal's done.
โอเคเลยเนี่ยทุกคน
Beat it, fucker.
เจ้าเลยนี่ ที่ไหนที่ไหนที่ใดนะ มีหมาปะวะ เออ อืม โอเคไหม ของทำบ้าน ตู้เย็นเก่า จริงๆเราสามารถเก็บของพวกนี้ไปได้นะทุกคนนะเออ สามารถเก็บได้นะ เอาอีกแล้วทุกคน ตรงนี้อีกแล้วอ่ะ อืม เราเคยเคลียร์ไปแล้วแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นภารกิจกำจัดผีนะเออ อันนี้เรามากู้ของ คือรวยแต่ว่าตรงนี้มันมีหมาทุกคน <laughs> มันมีหมาในตรงนี้ค่อนข้างจะอันตรายมากโอ้ ว้ายนั่งไงมันมาแล้ว ไอ้เว้ยเลยเดี๋ยว โอ้ เกิดทุกคนตกใจหมดเลยเว้ย จำได้ว่ามันไม่มีตัวเดียวแน่นอนทุกคน มันมีหลายตัวนะตรงเนี้ย เกเลยโอ้ย มดหมวกมาป่ะ มดหมวกมดหมวก อืม นี่ ใส่แล้วร่มเย็นสบายดี เคเลยเอ๊ะ อืม แต่ว่าเราสามารถจะฟาร์มได้นะคนนี้ เราสามารถจะฟาร์มตรงนี้ได้เพราะว่าของมันรีแล้วนี่เออ อืม อืม เครวย เปิดประตูเฮ้ย ดูดู มันนั่นนั่นไง บักอ้วนนั่นไงอ้วนนี่นี่นี่โอ้ยทุกคนเลือดมันเยอะเลือดมันเยอะ อืมอืมอืม ว้าว stamina หน่อย stamina อืม อืมโอเค โอ้ลืมกินน้ำทุกคน แม่งเลยวิ เราลืมเอาน้ำมานี่หว่า ชิบหายแล้ว อืม ไปดูกัน ได้อะไรมาเนี่ย ฮะคืออะไรวะ อ๋อที่นวดแป้งนะ <laughs> โอเคเลยโอเค อืมโอเคน้ำเปล่ามาแล้ว น้ำเปล่า อันนี้เป็น lunch box คืออะไรวะ น่าจะเป็นกล่องใส่ของนะ ไปดูกัน อันนี้มันกล่องกระสุนปืนนี่ อืม หนังสือปืนลูกซองโอเค ได้กระบองเหล็กมาทุกคน กระบองเหล็กกระบองเหล็ก โอเค หนังสือปืนลูกซอง เอ๊ะ แป๊บนะ อืม อืมอะไรล่ะอะไรล่ะนี่ โคตรดีโคตรดี วิได้ได้ได้แล้วทุกคน ได้แล้วได้แล้ว ศูนย์หกเจ็ด อืม นี่โอ้โห แหลมเลยวิชิมหาย มืดแล้ว อ๋อฝนมันตกนะ เออเว้ย บ้าเอ้ย ยังไงดีดีอ่ะ อืม มองไม่เห็นเลยทุกคน ได้ปูนมา เอ๊ เดี๋ยวเข้าห้องนี้ก่อนแล้วกัน เปิดไฟก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงนะ เออลืมเลยว่าเราต้องฟาร์มเงินด้วยเนาะซื้อลูกกระสุนทุกคน ลูกกระสุนเก้าเราหมดแล้วนะ อืมไอ้นางอ้วนอุ้ย อืมอืมอุ้ย อืมทุกคน โอ้ อ๋อมันไม่ตาย มันไม่ตาย อืมโอ้ย ชิบหายเลย อืม นี่เดี๋ยวทุกคนคือว่าเราต้องเตรียมน้ำมาเยอะๆนะไม่งั้น stamina เราไม่พอ มันจะตายเอานะเนี่ย เปิดไฟ อันนี้ประตูข้างนอกเฮ้ย มีของเว้ย <laughs> มีของว่ะเออ ว่าแสดงว่ามันมีทุกหลังเลยทุกคน ของนะ แบบว่าของดีๆอ่ะโอ้ อืม วันนี้ไงอุ้ย อันนี้สี่นี่ห้าทุกคนเว้ย มันดีมากเนี่ยของทุกคน โอ้ยของดีเกิน ของดีเกิน อืม เอ ตังตังตังรู้ตังกัน เปิดไฟ มีไฟหรือเปล่าเปิดไฟได้ไหม อืม หมดแล้วทุกคน หมดแล้วนะ ขี่เลยอุ้ย เดี๋ยวเราเข้าดูทุกอันดีกว่าว่ะ มันน่าจะมีของดีนะ โอเค ได้ยินเสียงนะ เปิดไฟก่อนแป๊บนึงนี่ เคลียร์เลยทุกคน มันอยู่นี่มันอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ย อืม มันมาแล้วอืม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  นี่ตีหัวแตกตีหัวแตก อืมเสือทำอาหารมามา ของกินชอบเหลือเกินของกินอยากได้ของกินแบบเยอะๆเลย นี่กินไม่ได้แล้วทุกคน โอเค กินไปกินไป เพิ่มเลือดได้ มาเลยมาเลย ตังตังตัง ตังตังตัง อืม แต่ว่าไม่มีตู้เซฟนะคนนะอยู่เนี่ย นี่เว้ยห้องนี้ไม่มีกล่องว่ะ อืมแสดงว่ามันสุ่ม drop นะทุกคน เครวยไงวิ เฮ้ย มันจะหมดวันที่เก้าแล้วว่ะทุกคน ชิบหายแล้วมันเร็วเหลือเกิน เวลาผ่านไปก็เร็วนะ เสือปืนพก อืม บ้าเอ๋ย อันนี้เข้าแล้ว เย้ เดี๋ยวห้องนี้ห้องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นี่ไงทุกคน ไม่ มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว อืมอะไรล่ะล่ะอืมอืมอืม ตายตาย นี่ตะปูต้องการตะปู ต้องการต้องการ นี่ อืมเฮ้ยห้องนี้มีกล่องนะทุกคน วิวิวิ อืมอะไรอะไรอืมอืม อืม อืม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  เปิดไฟก่อนแป๊บนึง กระสุนมากระสุนมา ไอ้กระสุนพวกนี้ผมไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรนะคนนี้ อ๋อเป็นแบบว่ากระสุนพลาสมานะ เทียบเลยเนี่ย ตั้งตั้งกอบกล้วยตั้งก่อนนี่ อืม เปิดไฟใส่หมวกกันน็อก ฐานก็ต้องการอยู่นะ อืม อันนี้กล่องอะไรเอ่ย อืม อิเล็กทรอนิกส์บ็อก วิทุกคน อันนี้โต๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ soldering station เป็นโต๊ะ workbench นะทุกคนนะ คือยังไงวะ แป๊บนึง <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึง คิดว่ามันน่าจะวางได้นะ อ๋อไม่ได้วะทุกคน เป็น tool อ๋อ มันเป็น tool ทุกคนเป็นเป็นเครื่องมือสำหรับในการว่าใส่ใส่โต๊ะนะเออเว้ย ผมก็นึกว่ามันเป็นโต๊ะโอ้ย บ้าโอ้ย ตกใจหมดเลย โอเคทุกคนมันมืดแล้วนะ เฮ้ย กลับไปหา trader ก่อน อืม เก็บของกัน อืม แต่ว่าได้ตังค์มาเยอะอยู่นะทุกคนนะเออ ได้ตังค์มาเยอะอยู่นะ นี่กระสุน ลูกเจ็ดทุกคน โอเคอยู่นะ อันนี้มันเป็น มันเป็นแบบว่าเครื่องมือนะคนนะสำหรับการแบบว่าใส่แบบเนี้ยเนี่ย เหมือนตะแกรงเงี้ยทุกคนเอาไปใส่เตาไฟนะเออ มันก็สามารถได้ทำของอย่างอื่นได้อืม คืออันนี้มีดนะแล้วก็มี อันนี้ชิ้นส่วนค้อนปอนเอาไว้ซ่อมโอเคมีกระบองด้วย แล้วอันนี้เราได้ tier ห้ามาด้วยอุ้ยทุกคน เราได้กระบองเหล็ก tier ห้าแล้วก็ปืนไรเฟิล tier หก โคตรดีเลยเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ของแล้วก็ใกล้เต็มแล้วนะ โอ้ย ของก็ใกล้เต็มแล้ว เฮ้ย ไม่ดีว่าเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันคืออะไรวะ เนี่ย อืม อืมเก็บไป อืม
Get lost, bum.
โอ้ย <laughs> ทุกคนไอ้บ้านลงมันไม่มี มันไม่มีไฟบ้านลงเลยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฟอร์กิฟเหรอ
Damn,
อ๋อนี่เอาไว้ติดปืนทุกคน
this is all spare.
อันนี้เพิ่มความแม่นยำนะ โอเค โอ้อันนี้กระสุนจุดสี่ห้าทุกคน เอากระสุนนี่แหละ เคโรยฮะ ตัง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  นี่ ต้องมาซื้อกระสุนปืนก่อนทุกคน เอ๊ะ กระสุนลูกเจ็ดเหรอ กระสุนเก้ามม อืม โอเคเลย ไม่รู้ซื้อถูกหรือ เปล่านะคนนะแต่ว่าซื้อไปก่อนแล้วกัน
A sale is a sale, even if it's to a scumbag like
อืม ยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วนะเพราะว่าเผื่อเราเจอเผื่อเราเจอปืนเราก็สามารถใช้ได้เลย โอเคเลยเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันที่สิบแล้วนะอ๋อน่าจะประมาณตีหนึ่งตีสองนะคนนะเออนี่แหละ <laughs> แป๊บเดียวเองนะคนอืม โอเคเลย ปืนเหรอ โอ้ทุกคนนี่ไงเนี่ย มันใช้แบบว่าลูกกระสุนธรรมดานะนี่ คืนนี้เลยทุกคนนี่ไง โอเคทีนี้เราก็มีปืนใช้แล้วโอ้ทุกคน อี พี นี้คือเรามีปืนอ๋อ ปืนเก่าเรานะคือว่าเป็นปืนเป็นเป็นปืนพกนี่คือรวยแล้วก็มีปืน นี่ sniper ทุกคนนี่ ดูได้คูณสี่มาด้วยนะ นี่เครวยฮะ แต่ว่ามันยิงได้ทีละนัดทุกคนเพราะว่ามันเป็น sniper นะเออ ก็ไม่เป็นไร ก็เล่นได้เหมือนกันอืม เครวยเนี่ย โอเคทุกคนคือ อี พี นี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะเออเพราะว่า <laughs> มันค่อนข้างจะเวลาที่จะไปเร็วแล้วคนนะโอเคก็เก็บไว้ อี พี อื่นบ้างเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยผมว่าต้องมาทำแบบว่าทำสวนแล้วทุกคนผมอยากปลูกผักอ่ะเออ
Okay.
เรามีเมล็ดโคตรเยอะเลย อืมเป็นแบบว่าพวกข้าวโพดนะนี่ทุกคนฟักทองก็มีเนี่ยเออก็ว่าเรามีเมล็ดโคตรเยอะแล้วทุกคนแต่ว่ามันไม่มันปลูกตรงกระถางนี้ไม่ได้นะเนี่ย อืม เนี่ยทุกคนมันปลูกไม่ได้อะ เดี๋ยวเราต้องแบบว่าไปทำสวนข้างล่างเนาะเออ แล้วก็เหมือนจะต้องแบบว่าต้องทำแบบว่าร่องน้ำให้มันด้วยนะคนนะเพราะว่าถ้าไม่มีน้ำเหมือนจะไม่โตนะคน โอเคเลยครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอเคเลยทุกคนนี่ปิดได้ด้วยนี่ อืม